คนที่สามารถที่จะทำการค้าหรือทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะ ตามตำราก็คือมีเส้น Ambition Line เพราะเส้น Ambition Line เนี่ยเป็นเส้นที่แสดงถึงคนที่ไม่ท้อถอย เป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจน เป็นคนที่สู้นะคะ สู้แล้วก็เนินพฤหัสเนี่ยเป็นเนินครูบาอาจารย์ เนินแห่งการเรียนรู้ เป็นคนรักการเรียนรู้ เพราะนักธุรกิจคนที่จะประสบความสำเร็จบนโลกนี้นะคะ ต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆทุกๆวัน ต้องเป็นคนที่รักการเรียนรู้ รักการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็มีเส้น Ambition Line นะคะ แล้วก็เส้นชีวิตเนี่ยต้องไม่ขาด เส้นชีวิตเนี่ยต้องสวยงามนะคะ เป็นเส้นตรง เพราะว่าถ้าเส้นชีวิตที่ขาดตอนหรือกระดุ้งกระดิ่งมันอาจจะหมายถึงสุขภาพไม่ดี ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยคุณก็ทำงานหรือทำธุรกิจอะไรมันก็ยากเนาะ แล้วก็ถ้ามีเส้น Ring of Solomon ด้วยก็จะดีมาก เนื่องจากเป็นเส้นแห่งคุณธรรม เป็นเส้นที่สามารถที่จะใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าคนที่มี Ring of Solomon เนี่ยมันเป็นเส้นบุญเก่าด้วย ก็คือว่าถ้าไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็จะเข้าถึงฌานได้ไว แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจชีวิตอะ เข้าถึงระดับจิตวิญญาณระดับสูงได้ไวนะคะ เพราะว่ามันมีบุญบารมีเก่าสั่งสมมาจากอดีตชาติด้วยนะคะ เส้น Ring of Solomon ค่ะ คนที่มีเส้น Ring of Solomon จะเป็นคนฉลาดนะคะ ฉลาดแล้วก็จิตใจดีนะคะ แล้วก็ต้องมีเส้นวาสนานะคะค่ะ เส้นวาสนาเนี่ยมันหมายถึงเส้นแห่งความขยันหมั่นเพียรนะคะ ต้องมีเส้นวาสนาที่มันขึ้นมาถึงเส้นหัวใจหรือทะลุขึ้นมาถึงนิ้วกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเส้นวาสนาเนี่ยขึ้นไม่สุดอะขึ้นถึงแค่เส้นสมองคือเส้นสมองตรงนี้นะคะ อันที่สองเนี่ยค่ะ ถ้าเส้นวาสนานะคะ มาถึงแค่เส้นสมองเส้นนี้เนี่ยเอ่ออาจจะหยุดทำงานหรือล้มละลายธุรกิจหรือธุรกิจไปต่อไม่ได้นะคะ ถ้าทำงานก็อาจจะลาออกจากงานหรือถูกไล่ออกจากงานหรือไม่ประสบความสำเร็จอะก็คือทำไประยะหนึ่งบางคนก็ถูกโกงเนาะจากลายมือที่ดูๆเพราะว่าลายมือมันเป็นสถิติไงมันไม่โกหกนะคะแต่อยู่ที่เวรกรรมของแต่ละคนว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะบางคนก็ถูกโกงบางคนก็ไล่ออกจากงานบางคนก็ลาออกจากงานบางคนก็ตกงานแล้วแต่เลยนะคะอ่าแต่ถ้าขึ้นมาอ่าจนสุดเนี่ยโอเคก็ก็ถือว่ามาต่อได้ฝ่าฟันอุปสรรคได้จนถึงจุดหมายนะคะแล้วก็ ถ้ามีเส้นพระอาทิตย์ด้วยก็จะดีค่ะ เส้นพระอาทิตย์อันที่มาถึงนิ้วนางนะคะ นิ้วนางเนี่ยเส้นพระอาทิตย์ เส้นพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเส้นเกียรติยศ ชื่อเสียง เส้นที่ได้รับการสนับสนุน เส้นหมายถึงการมีบุญบารมีเป็นเจ้าคนนายคนได้เป็นหัวหน้างานได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีลูกน้องมีบริวารได้นะคะ ถ้าหรือเป็นเจ้าของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเป็นได้ เพราะว่ามีเส้นบริวารเส้นอำนาจวาสนาที่สั่งการคนได้นะคะ ของข้าเจ้าเนี่ยก็ขึ้นมาตั้งแต่อายุน้อยๆ การที่มีเส้นพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยหมายถึงว่ามีความโดดเด่นคือในงานอะเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่อายุน้อยๆ หรือตั้งตัวได้ตั้งแต่อายุน้อยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องมีเส้นการค้านะคะ เส้นการค้าเนี่ยหมายถึงเส้นที่มาทางนิ้วก้อยค่ะ คือคนที่จะประสบความสำเร็จอะในธุรกิจในหน้าที่การงานหรือรับราชการ เอ้ยไม่ใช่คือการค้าขายเนาะ เพราะว่ารับราชการไม่ได้ค้าขาย คือคนที่จะประสบความสำเร็จในการค้าขายเนี่ยมันจะต้องมีเส้นการค้าด้วย เส้นที่มาทางนิ้วก้อย คือเส้นมีวาทศิลป์ในการเจรจาใช้ปากในการทำมาหากินได้ รู้วิธีที่จะโน้มน้าวใจคน เส้นที่มานิ้วก้อยนี่หมายถึงสุขภาพด้วย ถ้าขาดกระดุ้งกระดิ่งเนี่ยมันหมายถึงสภาวะสุขภาพที่ไม่ดี หรือธุรกิจมันแบบกระท่อนกระแท่นด้วยนะคะ มันก็ต้องชัดเจนยาวทุกเส้นอย่างเงี้ยถึงจะดีนะคะ